สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวนุครับผม หลังจากที่เยี่ยมชมพี่น้องในสวนของเฮาแล้ว ก็เลยมายามพี่น้องอีกสวนหนึ่งครับผม มื้อนี้เพิ่นปลูกบักเขือเทศ กำลังลงแล้วครับผม กำลังลงเบี้ยแล้วนะ เดี๋ยวบ่าวนุสิพาไปเบิ่ง กำลังลงเบี้ยครับผม นี่ครับ เบี้ยบักเขือเทศครับผม ออกจากบักพริก ออกจากบักแตงก็เป็นบักเขือเทศครับผม กำลังลงครับผม ไปเบิ่งวิธีการปลูกครับผม ไป บ่าวนุสิพาไปเบิ่งครับผม ตามไป ตามไปครับผม เบิ่งพี่น้อง พู้นเห็นบ่พู้น บ่าวนุสิพาย่างไปเบิ่ง ปลูกระยะสักประมาณสักคืบหนึ่งครับผม เกือบ 15 เซน 20 เซน ระยะ เบิ่งบ่าวนุสิพาไปเบิ่งครับผม การทำงาน เบิ่งความเป็นอยู่ ลันล่าครับผม เบิ่งการมัด อันนี้มัดเป็นย้อยไว้ซะก่อนเนาะ เวลานั้นก็ค่อยมาไล่สเต็ปเนาะ มัดครับผม มัดเป็นย้อยเป็นย้อยไว้ซะก่อน นะครับพุ่น พนักงานคนสวยครับผม เบิ่งการทำงาน ได้มาอันเดียวเด้ ของฟรีน่ะ <laughs> แบ่งกันกิน <laughs> เอา
ขอบคุณค่ะ
เอามาให้กินครับผม ของฟรี นี่แหละครับผม พนักงาน เบิ่งความเป็นอยู่ครับพี่น้อง บ่แม่นธรรมดา
คือจังผีบ้าหอบฟางนี่
เบิ่งครับผม
เอ้ย กว่าสิได้เงินเขาน่ะ
ขากะขาเหียนๆ ซะละบาดทีนี้
ขากะเหียน โอ้ย กินนมหน่อยโพด บ่ฮู้ว่าสิได้มาเกาหลีพี่น้องเอ้ย ได้ยื้อใส่อยู่นี่
มัดไว้ เวลานั้นก็มาไล่เป็นต่องบ่ติบาดทีนี้ โอ้ เนาะ มันเหนียวดีตัวนั้นเนาะ ยามหั้นเนาะ
เหนียวคัก
สเต็ปคู่เนาะ โอ้ มันฮ้อน มันต่ำแฮงเลยล่ะ สองสเต็ปพุ้นเนาะ เฮาสองสเต็ปพี่น้อง เพราะว่ายามหิมะลงก็โทโท บ่แม่นธรรมดานี่ ส่ำนี้ก็ยังสิเอาบ่อยู่พุ้นเด้นี่ พุ้นละครับผม คนสวยอีกของคนหนึ่งครับผม พุ้น นั่งคอหม้ออยู่พุ้น เอาคักๆ เด้อ เอาเงินนั่น <laughs> ผู้หนึ่งไล่มัดครับผม ผู้หนึ่งไล่มัดสาย ผู้หนึ่งก็ไล่มัดติ่ง เบิ่งนี่แหละครับผมผู้ใดว่าเฮ็ดสวนมะเขือเทศเป็นแบบใดครับ ตอนนี้ลงเบี้ยเรียบร้อยแล้ว ใส่สายน้ำหยด ใส่เรียบร้อยแล้วก็ปลูกเบี้ยแล้วก็มาขึงตะข่าย
เด้อพี่น้อง
ขึงตะข่ายแล้วก็ต้อง โอ้ย
หลายขั้นตอนกว่าสิได้เก็บ
กว่าสิได้เก็บ ลงทุนหลายพอสมควรเนอะเนาะ
จ้า ลงทุนหลาย หลายล้านอยู่
บ้านเฮานี่คันคิดว่ามีเงินแสนที่ไปเฮ็ดเฮาเฮ็ดสวนนี่ยากล้นแล้วนี่
บ่ได้จ้า บ่ได้
หลักล้านก็จักสิอยู่บ่อยู่แต่ค่าเฮานี่เนาะ
อุปกรณ์บ้านเฮามันแพง
นี่แหละครับผม จากอดีต
โอ้ย อยู่บ่ถึงพี่น้องเอ้ย
จากอดีตคนเป็นเซลล์ขายรถครับผม ปรับเปลี่ยนชีวิตเจ้าของ <laughs> หมุนเปลี่ยน
จากเฮ็ดงานสบายสบายมาทุกข์เด้อพี่น้อง
หมุนเปลี่ยนชีวิตเจ้าของ <laughs> มาเฮ็ดงานสวนเกาหลีครับผม
บ่แม่นเด้อ ปรับเปลี่ยนทุกข์กว่าเก่าอีก
คัน เฮาต้องเบิ่งอาชีพพร้อมว่าการเป็นเซลล์ขายรถนั่นอยู่บ้านมันเงินเดือนเท่าใด ได้เท่าใดกับมาเกาหลีเท่าใดนี่ความเปรียบเทียบ
แม่น
แต่งตัวสวยงามนั่งในออฟฟิศเงินเดือน 15,000 16,000 เต็มที่
จ้า
รวมโอแล้ว รวมพิเศษนั่นน่ะ มาเกาหลีพี่น้องเห็นจังซี่นี่
ขายรถได้จังได้ขายบ่ได้ก็บ่ได้จ้า
ว้าย 4-5 หมื่นพุ้นเด้อนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อนี่
มาจังซี่ได้หลายเด้อ พี่น้องเอ้ย ได้มีเหรียญเงิน
นี่แหละครับผม แรงงานครู
จองลงให้นะ
<laughs> แรงงานครูครับผม เบิ่งไว้พี่น้อง เฮ็ดงานหาเงินไปนำกัน ซั่วสิได้เงินเขา
จองลง จองลง บ่ถึงนั่น
หน้าดำแม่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 พุ้นละ เห็นจังซี่นี่หน้าขาวเด้นี่ ใส่ครีมดีเนาะ มีครีมดีหยังก็บอกเอฟซีดู <laughs> ได้ยินข่าวว่าหน้าขาวเด้นี่
ห่อหน้าไว้จังซี่แล้วพี่น้อง
เบิ่ง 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 เบิ่ง
บ่ว่าบ่เปิดหน้าดอก
เอิ้นใส่ครีมอีหยัง
ให้หนูแน่
ฮะ ใส่ครีมอีหยังเกาะ
อันครีมมันเซรั่มนัชชา
อ๋อ เซรั่มนัชชาวะติ
แต่ว่าจักเป็นหยังขนผมก็ขึ้นแหม ใส่ครีมมันนี่
อ๋อ
โปรโมทให้เขาเจ้าแหน่ ผู้ใดอยากปลูกผมอะ
ผู้ใด ขึ้นนำไหล่ผมบ่ ตีนผม
ไหล่นี่เต็มเบิด
เอาไปปลูกคิ้วสิบ่ดีติซั่น พ่อค้ายังอาภัพคิ้วอยู่
ไปเลย จัดการ ผ้าหลาย
พ่อค้ายังอาภัพคิ้วอยู่ ได้ปลูกคิ้วสิบ่ดีซั่นบ่ แต่ว่าสังเกตเบิ่งแล้วทั้งผัวทั้งเมียหน้าขาวทั้งคู่เลย
หยังคือบ่มัดเนี่ย
นี่นะครับผม ซั่วสิแล้ว อันนี้เดี๋ยวสิย่าง พาสิย่างยูเทิร์นไปวนไปเบิ่งเฮาหั่นจักแป๊บหนึ่ง อันนี้เพิ่นกำลังขึงแล้วเรียบร้อยครับพี่น้อง แต่ว่าเฮานี่บ่ทันได้เฮ็ดหยังเด้ ลงแต่เบี้ยซื่อๆ คิดว่าสิแล้วง่ายบ่ล่ะนี่ ฮะ <laughs> พู้นล่ะครับผม แต่ละเฮานี่สุดลูกหูลูกตาครับผม เงินมาสิแล้วง่ายๆ มื้อหนึ่งนี่ห่วย คันผู้บ่ดูอีหลีนี่แล้วแล้วเด้อนี่เด้อ
มันตายแดดแล้วมันร้อน
มันเอาเนาะ นี่แหละครับผมแรงงาน
ใช่ คนสวยไปนะ
แรงงานครับผม
ที่การทักเชือก
แรงงานผู้ใดมานำกอลเกาหลีครับผม นี่แหละครับผมแรงงาน นี่สายสปริงเกอร์ครับผม เวลานั้นเขาก็คันฮ้อนหลายเขาก็เปิดระบบน้ำครับผม ปั่น ผู้ใดก็อยากมา ผู้ใดก็อยากมาเกาหลี ถามว่ามันหนักบ่ มันก็บ่หนักดอก เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆของเฮานี่ละ แล้วก็แก๊กๆไป หิวน้ำก็ไปกิน หิวข้าวก็ไปกิน ซ้ำเฒ่าแก่บ่อยู่ คันเฒ่าแก่อยู่กินบ่ได้ <laughs> ร้อยกินเนาะครับผม ซ้ำกันแล้วก็บ้านเฮา เบิ่งครับผม เบิ่งการทำครับ วิธีการผูก ต้องผูกแบบหูดพร้อมเด้ บ่แม่นว่าผูกตายตัวเด้ ผูกปั๊บ หูดปั๊บพร้อมหมดแล้ว ต้องหูด เขาก็ถิ่มระยะ เกือบ 2 เมตรนะ เมตร 50 ถิ่มระยะไล่ ส่วนสิได้เงินเขา เห็นผู้น้อยๆ ค่อนๆ จังซี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ 4-5 หมื่นพุ้นเด้อนี่ อย่าไปดูถูกเพิ่นเด้อนี่ <laughs> พู้นครับ ผู้เพิ่นนั่งเอาเงินพู้น ผู้เพิ่นนั่งเอาเงินพู้นเนี่ย ได้สิ ให้เบิ่งครับพี่น้อง พู้นนั่งเอาคักโดเด้อ นั่งเอาเงินนั่น นั่งเอาคัก
เจ๊ใหญ่นั่นน่ะ
เจ๊ใหญ่ครับผม เจ๊คนสวย ผู้รับเหมาเนาะ ผู้รับเหมารายย่อยเด้นั่น เห็นอีหยังบ่ได้เหมาอย่างเดียว <laughs> ส่วนสิจบ ให้ว่าบ่แม่นฮาวเดียวตัวนี้เนาะ สองฮาวเนาะ เออ บะเขือเทศ บะเขือเทศร่องเดียว แต่ก็จริงพี่น้อง แต่เราต้องมัดสองฝั่งครับผม มัดสองฝั่ง ฝั่งนั่นฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี่ฝั่งหนึ่ง ก็ต้องซอยน้ำหนักมันเนาะ เวลามันใหญ่มามันก็ลามแต่เด้นะซุมนี่ ท่วมหัวคนพุ้นละนี่ จนได้ตัดเอาไว้พุ้นแหล้ว บ่ตัดเลยก็บ่อันนั้น ยามร่องนี่ย่างบ่ได้พุ้นละ เห็นร่องจังซี่บ่แม่นหยังเด้นี่ เอาไว้ถ้ายู้รถเข็นนี่ <laughs> ร่องบัก
ลำบากพี่น้องเอ้ย
เออ เฮาอันอื่นเขาก็คือมีรางให้โยกให้ขี่ ให้ถอกให้เทกอยู่ เป็นจังได๋ เฮานี่เขาก็บ่เฮ็ดให้
อันนี้มันเฮาน้อย
มันเฮาน้อยติ เฮาไฮเทคเขาก็มีแบบว่าล็อกไงเนาะ เขาก็อาศัยว่าหาร่อง หาร่องจังซี่เขาสิเอาไว้กลางร่องเดียวนะ เฮากระเช้า เขาเอิ้นเฮากระเช้า เอิ้นลอกกระเช้า เวลานั้นก็พู้นแหละ ยู่เข็นไปพู้นละ เบิ่งพี่น้องเฮาครับผม ไปเรื่อยๆครับ มื้อนี้บ่าวนุรอลูกค้าครับผม มาค้ามาขาย ไปกัน เดี๋ยวจะไปจัดสาวใหญ่จังไดครับผม วังหันนี่โมโหหิวครับผม <laughs> เออ วังหันนี่โมโหหิวครับผม ไปเบิ่งครับผม มาเบิ่งการทำงานของสาวใหญ่ครับ สาวใหญ่อีกคนหนึ่งครับผม <laughs> เสียกนั่น คันมันบ่เหนียวน่ะ มันคือสิขาดแล้ว เหลียวเบิ่งหั่น <laughs> อารมณ์ครับผม ใส่อารมณ์ลงกับเสียก แต่ว่าบังเอิญเสียกเหนียว <laughs> นี่แหละครับผม ความเป็นอยู่พี่น้อง ต่างบ้านต่างเมืองมา ไกลพี่ไกลน้อง หาเงิน หาเงินให้พ่อให้แม่ หาเงินให้ลูกให้เต้าใช้ หามาส่ำใดก็บ่พอ ย้อนซื้อเลขพี่น้อง <laughs> เว้าถืกใจครับผม
เว้าความจริงให้พี่น้องฟังหลายจ้า
เว้าถืกใจครับ สาวใหญ่หัวอื้ออยู่ <laughs> ผู้รับเหมาครับ แต่ละงวดเท่าไหร่ก็ แต่ละงวดน่ะ ฮะ
บ่หลาย เจ็บคออาย
<laughs> บ่หลาย เก็บคอแม่นบ่ โอ้ ยามใดก็ทองเทื่อละ 10 บาทพุ้นเด้อพี่น้อง นี่เห็นหน้าตาจังซี่นี่ สาวใหญ่เจ้ชัดๆเด้นี่
อายเพิ่น
นี่นะครับผม การผูกครับ บ่าวนุสิพาอ้อมไปเบิ่งครับผม แป๊บนึง นี่แหละครับผมพี่น้อง โอ้ เขาบ่ดึงข้างล่างติ โอ้ คันมันมีอัน บ่ คันมันมีข้างล่างมันสิตึงอยู่จักหน่อยอยู่เนาะ
จ้า
เบิ่งนะครับผม เบิ่งสาวใหญ่ การกระทำของสาวใหญ่ครับผม โมโหหิวครับว่างั้น นี่แหละครับ การโมโหหิวได้เงิน เบิ่งไว้เด้อพี่น้อง คันคิดสิโมโหนี่ต้องโมโหใส่เวียกแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปโมโหหาตีหาฆ่าคนเบาแบบนั้น คันโมโหนี่
มาลงที่งาน
มาลงที่งานนี่ บ่ว่าสิโมโหหยังกะซ่าง ให้มาลงหม่องสิได้เงินโลด หม่องสิเสียเงินอย่าพากันไปเฮ็ด นี่แหละครับ ซั่วสิได้ ส่ำเฮาสานตะข่ายเนาะ คันเขาลงทุนซื้อตะข่ายมาให้เฮาแล้วก็ดีเลยแม่นบ่ เขาก็บ่ลงทุน <laughs> ให้เฮามาสานเองนี่เดี๋ยวนี้ แทนที่สิซื้อตะข่ายมาให้โลดก็บ่ ซื้อเป็นม้วนเป็นม้วนมาดึงแล้วก็ตัดมัดตัดมัดโลด สั่งบ่อยู่แท้พ่อใหญ่ นี่ครับพ่อใหญ่ตอบเรียกตาเรียกบ่ พ่อใหญ่เรียกบ่
จ้า
โอ้ สิจัดการจักบาทนี่ <laughs> ซื้อเสียกนี่บ่แม่นธรรมดาเด้เนี่ย จักม้วนบ่นี่ ก็สิแล้วแต่ละเฮานี่ ซื้อตะข่ายบางๆมาแล้วก็เหนียวๆมาแล้วก็มานั่นโลด เอาจักทุ่มมื้อนี่
6 โมงจ้า
เอา 6 โมง อ่ะ นี่แหละครับผม หาเงินหาคำเฮาพี่น้อง เบิ่งไว้ ผู้ใดอยากไปอยากมา อันนี้เฮาบักเขือเทศเนาะ
จ้า
สานตะข่ายเอง มันรับน้ำหนักครับผม เส้นบนนี่คือรับน้ำหนักครับผม รับ เวลาใหญ่มากอะ ดีจังหนึ่ง อันนี้มีอาราไบประจำบ่นี่
จ้า
โอ้ เอาคักๆเนาะ เพิ่น
คนนี่ล่ะจ้า
ป้าๆไปหากินข้างนอกเลยได้ราคาดีกว่าบ่
ไปหากินข้างนอกก่อน ตอนนี้งานมันหลาย
เอาจังซั่นล่ะ บ่าวนุก็สิอำลาพาจากแล้วครับผมคลิปนี้ เพราะว่าสิได้ไปละ สิไปขายของแล้วครับผม เอาให้สาวใหญ่บอกพี่น้องดู เป็นยังไง เพิ่นอยากมาบ่เกาหลีนั่น ฝากดู เร็วๆ
มาเด้อจ้า
เออ มา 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 ผู้ใดมาได้เนาะ
ผู้ใดมาได้ก็มาจ้า มาเฮ็ดงานเอาเงินจ้า
ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะ
ก็ดีกว่าอยู่บ้านเฮาอยู่จ้า
เดี๋ยวนี้บ้านเฮาแฮงลำบากเดี๋ยวนี้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง
หุ่นแบบนี้เขาก็เฮ็ดได้คือเก่าครับ ขนาดขาเหี่ยนๆก็ยังเฮ็ดได้ครับผม บ่าวนุสิซูนให้เบิ่งอีก <laughs> เบิ่งเอาโลดนั่น ขาเหี่ยนๆก็ยื้อใส่ครับผม บ่ถึงก็ต้องยื้อละ ตะกี้บอกให้กินนมหลายๆติ <laughs> นี่แหละครับผม บ่าวนุได้มาหยอกมากวนมาม่วนกันไปครับ เอา จังซั่นก็สิจบคลิปซะก่อน ค่อยจังพบพ้อกันคลิปใหม่ บ่าวนุสิพาไปเที่ยวไสเบิ่งใด ค่อยเบิ่งกันอีกเทื่อนึง สวัสดีครับ